สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับกับมื้อนี้นะครับผมอาจจะเห็นแปลกๆต้นคลิปต้มมาม่าอีกแล้วนะครับผมคือผมมีถือว่าซาเล้งนะครับหรือว่าเป็นรายการใหม่ นะครับก็คือง่ายๆคือ เท่าไหร่ถึงจะหมด คือมาม่าเกาหลี1ซอง กี่คำถึงจะหมดมา สำหรับผมนะมันเริ่มกันเลย นะครับ ผมสิพยายามแบบว่า กินให้มันคำใหญ่ที่สุด คำเดียวได้ปะวะ ผมว่าน่าจะสอง คำแรก ครับ มันเหนียวนะทุกคนมันเหนียวนะ กินเผ็ดมาเลยวะ หนึ่งคำผ่านไป แสบท้องเนี่ยคำแรกผ่านไปมันเหนียว เนี่ยเขาบ่เบิดว่ะ คำที่สาม โอเคนะครับ <laughs> คือว่า3คำอันเศษเมื่อกี้มันตักบ่เข้านะครับบ่นับ3คำเบิดซองหนึ่ง ซองใหญ่นะ แต่แค่ผมอยากรู้ว่า ผมเนี่ย มาม่าซองหนึ่งเนี่ยผมกินได้จักคำ นะครับ คือว่า3คำเบิด นะครับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะเป็นการทดสอบพิสูจน์ตัวเองนะครับ
Okay.
สำหรับ เท่าไหร่ถึงจะหมดนะครับเผ็ด ตอนแรกว่าจะเอาคูณ2มาอูคงจะบ่ไหว นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจนะครับผม ว่าคลิปหน้าจะเป็นอีหยังเท่าไหร่ถึงจะหมดนะผมสิเป็นรายการใหม่เนาะถือเอา ไอ้เหี้ยบ่เพจหลายมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ เจอกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย